นางป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะนางจะพาคุณลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของรุ่นสี่ประตูเตี้ยค่ะ พร้อมชุดแต่งสวยๆเท่ๆนะคะ มาให้ชมกันถึงที่เลยนะคะเผื่อไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ไว้ให้ลูกค้าตัดสินใจนะคะเผื่อสนใจในส่วนของชุดแต่งนะคะ แล้วก็ลายแบบสวยๆนะคะ หรือในส่วนของลายสเกิร์ตสวยๆนะคะ นางก็มีให้เลือกด้วยนะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนี้ลายนี้ตามไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ
ค่ะก็มาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ทุกรุ่นของ All New Triton นะคะ กระจกบังลมหน้าเป็นแบบตัดแสง ยู วี ให้ค่ะ ส่วนกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงาให้นะคะ พร้อมชุดตกแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยค่ะ มีตัวอักษร Mitsubishi ด้านหน้าตัวรถนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะ คุณลูกค้าขาจะเป็นแบบฮาโลเจนให้ค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี พร้อมตกแต่งด้วยกรอบโครเมียมสีเงินให้ด้วยนะคะ ตัวครอบโครเมียมก็เผื่อคุณลูกค้านะคะ อยากทำเป็นสีดำนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถก็ดูสวยงามขึ้นไปอีกนะคะ ล้อนะคะ จากล้อเดิมที่เป็นล้อเหล็ก สิบห้า นิ้ว เปลี่ยนเป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วให้ค่ะ ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างตกแต่งด้วยลายเส้นสีแดงให้ค่ะ เพิ่มความโดดเด่นอีกทีนึงนะคะ กระจกมองข้างตกแต่งด้วยโครเมียมให้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยค่ะด้านบนนะคะจะเป็นกันสาดให้นะคะ แล้วก็มีถ้วยรองมือเปิดให้ด้วยนะคะ กันรอยให้ด้วยค่ะ ก็ตกแต่งครบชุดไปเลยนะคะ ในส่วนของชุดตกแต่งรอบคันให้ค่ะ ไลเนอร์ติดตั้งพร้อมให้เลยนะคะ ค่ะ ต่อด้วยด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ก็ตกแต่งสวยงามนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมให้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยหลังออกจากช่องจอดให้ด้วยค่ะ มีตัวอักษรไททันด้านหลังตัวรถให้ด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นสเกิร์ตตกแต่งรอบคันด้วยนะคะ ด้านท้ายก็เป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านท้ายด้วยนะคะ ตกแต่งด้วยลายเส้นสีแดงให้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สเกิร์ตของเรามีแบบหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กก็มีหลายแบบให้กับคุณลูกค้าได้เลือกสร้างสรรค์อีกทีนึงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตพร้อมแม็กแต่งซิ่งในส่วนของรุ่น All New Triton Double Cab เตี้ยนะคะ All New ล่าสุดเลยค่ะ มาให้ชมถึงที่โชว์รูมเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่นางพาเยี่ยมชมรอบๆตัวรถของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแล้วก็แม็กแต่งซิ่งของสี่ประตูเตี้ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เฉพาะลูกค้ามิตซูอุบลออโตโมบิลของเรานะคะ โปรโมชั่นรับรถที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ชุดแต่งสวยๆเท่ๆนะคะ แบบนี้ไปเต็มคันเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะหรือคุณลูกค้านะคะ สนใจในส่วนของรุ่นรายละเอียดต่างๆนะคะ นางก็มีแคมเปญพิเศษให้เช่นกันนะคะ ออกรถง่ายได้ทุกอาชีพค่ะ มีบริการในส่วนของเซ็นสัญญาถึงที่ แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็ inbox ทักทายหาเซลล์นางได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของนางด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นางต้องขอจบพาเยี่ยมชมรถใหม่แต่งสวยถึงที่โชว์รูมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย